เลี้ยงไก่สายพันธุ์เดียวกันทำไมบางคนเลี้ยงแล้วโตเร็วกำไรเยอะ แต่บางคนเลี้ยงแล้วโตช้ากำไรน้อย สาเหตุเป็นเพราะอะไร ในการเลี้ยงไก่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ไก่โตเร็วหรือว่าโตช้านะครับ หรือว่าอยากจะให้มีกำไรเยอะหรือว่ากำไรน้อยเนี่ย สาเหตุหลักๆนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากการให้อาหารของผู้เลี้ยงนะครับ ซึ่งการให้อาหารนะครับหลักๆก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือการให้อาหารแบบควบคุมโปรตีนตามช่วงอายุนะครับ แล้วก็แบบที่สองนะครับ นั่นก็คือการให้อาหารแบบไม่ได้ควบคุมโปรตีนนะครับ หรือที่เรียกกันง่ายๆ ก็คือเราให้แบบมั่วๆนะครับ มีอะไรก็ให้ไปในลักษณะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเปรียบเทียบนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ มาเริ่มจากข้อแรกเลยนะครับ นั่นก็คือจะเป็นในส่วนของการเจริญเติบโตนะครับ สมมุติว่าเราเลี้ยงไก่สายพันธุ์ประดู่หางดำนะครับ เพื่อที่จะให้ได้น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้อาหารแบบควบคุมโปรตีนตามช่วงอายุนะครับ ไก่เนี่ยจะมีการเจริญเติบโตประมาณ สาม เดือนถึง สาม เดือนครึ่งนะครับ เพื่อให้ได้น้ำหนักตัวประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบไม่ได้ควบคุมอาหารไม่ได้ควบคุมโปรตีนเลยนะครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ ซึ่งระยะเวลาในการเลี้ยงก็จะยืดออกไปอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าไก่ได้รับอาหารที่เหมาะสมตามช่วงอายุเนี่ย ก็จะทำให้การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยดีขึ้นนะครับ อันนี้คือสาเหตุหลักสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เกิดความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่าไก่โตเร็วหรือว่าควบคุมการเจริญเติบโตได้ดีเนี่ยจะมีข้อดียังไงนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่าผมต้องการเลี้ยงไก่ให้โตในช่วงประมาณปีใหม่ลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าความต้องการเยอะเนี่ย ผมก็สามารถเลี้ยงไก่ย้อนกลับมาประมาณ สาม เดือนนะครับ แล้วเริ่มเลี้ยงนะครับ และไก่ก็จะไปโตในช่วงนั้นพอดีเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งจะทันกับความต้องการของตลาดนะครับ และไก่ทุกรุ่นเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าไก่ได้รับอาหารที่มีโปรตีนเท่ากันในแต่ละรอบเนี่ย ระยะเวลาการเติบโตก็จะเท่าๆกันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ หรือว่าอาจจะใกล้เคียงเล็กน้อยนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบไม่ได้ควบคุมอาหารนะครับ สมมุติว่าเราให้แค่ข้าวเปลือกปลายข้าวนะครับ แล้วก็อาจจะมีเศษอาหารให้บ้างในบางครั้งแบบนี้นะครับ ซึ่งการเติบโตเนี่ยก็จะไม่เท่ากันทุกรุ่นนะครับ บางรุ่นไก่ได้รับอาหารที่มีโปรตีนสูงบ้างก็อาจจะโตหน่อยครับ แต่บางรุ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าช่วงนั้นเราไม่มีอาหารที่เหมาะสมไก่ก็อาจจะโตช้าแบบนี้นะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าระยะเวลาการโตเนี่ยจะกำหนดไม่ได้ชัดเจนนะครับ ในส่วนของการเลี้ยงแบบที่ไม่ได้ควบคุมอาหารนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับก็จะส่งผลต่อระยะเวลาในการเลี้ยงและการวางแผนต่อไปในอนาคตนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของต้นทุนในการเลี้ยงบ้างครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบควบคุมอาหารนะครับ เราจะสามารถควบคุมต้นทุนได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าแต่ละรอบในการเลี้ยงเนี่ยเราจะรู้เลยว่าไก่หนึ่งตัวเนี่ยกินอาหารประมาณตัวละกี่บาทนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถคำนวณได้เลยนะครับ ส่วนการเลี้ยงแบบที่ไม่ได้ควบคุมอาหารนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะไม่สามารถรู้ต้นทุนกำไรที่ชัดเจนได้นะครับ ซึ่งราคาของอาหารหรือว่าปริมาณในการให้อาหารเนี่ยจะไม่เป๊ะนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อการคำนวณกำไรขาดทุนในอนาคตต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการต่อยอดในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแล้วเราเห็นว่ามีกำไรนะครับ แล้วเราอยากจะต่อยอดให้มีสเกลที่ใหญ่ขึ้นหรือว่าเลี้ยงเยอะขึ้นแบบนี้นะครับ กรณีที่เราเลี้ยงแบบควบคุมอาหารนะครับ แบบนี้เราจะสามารถต่อยอดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเรามีแหล่งวัตถุดิบที่เป็นอาหารที่ไม่จำกัดนะครับ ก็คือเราสามารถไปซื้อได้มาเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ในกรณีที่เราเลี้ยงแบบไม่ได้ควบคุมนะครับ ในบางช่วงเนี่ยเราอาจจะให้เศษอาหารไก่ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบน้อยๆนะครับ การให้อาหารแบบที่มีในครัวเรือนนะครับ เช่นเศษอาหารในครัวเรือนแบบนี้นะครับ เราก็ยังพอจะสามารถเลี้ยงได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลี้ยงให้เยอะขึ้นเนี่ย ซึ่งแบบนี้เนี่ยอาหารที่เราให้ไก่จะไม่เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถหาเศษอาหารเยอะๆได้นะครับ อันนี้คือจะเป็นข้อจำกัดนะครับ อีกอย่างที่หลายท่านมองข้ามครับ นั่นก็คือจะเป็นในเรื่องของการควบคุมโรคนะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้อาหารแบบที่ควบคุมโปรตีนนะครับ เราจะมีแหล่งที่มาของอาหารชัดเจนแล้วก็เชื่อถือได้นะครับ แต่ในกรณีที่เราเลี้ยงแบบไม่ได้ควบคุมอาหารนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีการให้อาหารที่เป็นแบบเศษอาหารที่มีในครัวเรือนนะครับ ซึ่งตรงนั้นนะครับบางครั้งมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้เศษอาหารที่เป็นเนื้อไก่หรือว่าเศษไก่แบบนี้นะครับซึ่งไก่บางตัวเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อมาตามตลาดเนี่ยเราอาจจะไม่รู้นะครับ แล้วเราเผลอเอามาให้ไก่นะครับผม ซึ่งก็มีความเสี่ยงที่ไก่จะติดโรคแล้วก็ตายได้นะครับผม ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นโรคที่มีความรุนแรงอย่างเช่นเป็นโรคอหิวาลักษณะนี้นะครับ ไก่ของเราอาจจะตายยกเล้าได้เลยนะครับ อันนี้คือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ในกรณีที่เราเลี้ยงแบบไม่ได้ควบคุมอาหารชัดเจนครับ และต่อมาสุดท้ายเลยนะครับ นั่นก็คือจะเป็นในส่วนของกำไรต่อปีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาคำนวณคิดกำไรต่อปีนะครับ การเลี้ยงแบบควบคุมอาหารเนี่ยจะทำให้เรามีกำไรต่อปีมากกว่านะครับ บางท่านอาจจะคิดว่าทำไมการเลี้ยงแบบควบคุมอาหาร ราคาอาหารน่าจะสูงกว่าทำไมถึงได้กำไรเยอะกว่านะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับ การให้อาหารแบบที่เราควบคุมโปรตีนเนี่ยจะทำให้ไก่โตเร็วมากครับ ในหนึ่งปีเนี่ยเราจะสามารถเลี้ยงไก่ได้ประมาณ สามถึงสี่ รุ่นเลยนะครับ ในขณะที่การเลี้ยงแบบให้แค่ข้าวเปลือกปลายข้าวแล้วก็เศษอาหารบ้างเล็กน้อยแบบนี้นะครับ อัตราการเลี้ยงต่อปีเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม รอบเท่านั้นนะครับ ซึ่งแบบนี้เองนะครับรอบในการเลี้ยงต่างกันเนี่ยก็จะทำให้การสร้างกำไรในแต่ละปีของเราต่างกันด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นความแตกต่างอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับการเลี้ยงแบบควบคุมอาหารกับไม่ควบคุมอาหารครับ จริงๆความแตกต่างระหว่างการเลี้ยงของทั้งสองแบบยังมีอีกเยอะนะครับ แต่ผมแค่ยกตัวอย่างหลักๆ บางส่วนให้ทุกท่านเห็นนะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปแบบให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ว่าการเลี้ยงแต่ละแบบเนี่ยจะเหมาะสมกับใครบ้างครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบควบคุมอาหารนะครับ จะเหมาะกับท่านที่ต้องการเลี้ยงแบบจริงจังครับ ต้องการต่อยอดต้องการรู้กำไรขาดทุนชัดเจนนะครับ หรือว่าการเลี้ยงแบบเชิงพาณิชย์ที่เน้นขายเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงระบบนี้เนี่ยจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านที่ต้องการเลี้ยงภายในครัวเรือนนะครับ เลี้ยงแบบเล็กๆนะครับ ซึ่งอาจจะให้เป็นอาหารในครัวเรือนแบบนี้นะครับ หรือว่ามีการขายบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้สนใจว่าจะมีกำไรหรือว่าขาดทุนนะครับ เลี้ยงเป็นงานอดิเรกเฉยๆแบบนี้นะครับ การเลี้ยงแบบไม่ควบคุมอาหารก็จะเหมาะกว่านะครับ เพราะเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของการให้อาหารแล้วก็ไปจริงจังขนาดนั้นครับ โอเคครับ สุดท้ายแล้วนะครับ การเลี้ยงไก่ก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ ว่าต้องทำแบบนี้หรือว่าทำแบบนี้เท่านั้นนะครับ อยู่ที่ว่าทุกท่านเนี่ยจะเหมาะกับวิธีไหนมากกว่านะครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมแชร์เมื่อข้างต้นนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลจากประสบการณ์ตรงของทางฟาร์มเราเองนะครับ บวกกับที่เราไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆนะครับ และก็มาสรุปให้ทุกท่านฟังนะครับสำหรับท่านที่มีความสนใจอยากจะเลี้ยง แต่ยังไม่รู้ว่าจะเลี้ยงในระบบไหนดีนะครับ ก็สามารถนำข้อมูลนี้เนี่ยไปเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณาต่อได้นะครับ ท่านไหนที่เลี้ยงไก่อยู่นะครับ หรือว่ามีความคิดที่อยากจะลองเลี้ยงไก่ดูนะครับ หรือว่าท่านไหนที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงแบบไหนนะครับ ก็สามารถแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ ถ้าทุกท่านชอบในการเลี้ยงไก่นะครับ หรือว่ามีเพื่อนที่กำลังสนใจในการเลี้ยงไก่อยู่เนี่ย ก็สามารถแชร์ข้อมูลนี้ส่งต่อให้ท่านอื่นได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปความรู้ในลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถติดตาม Smile Farm ได้นะครับ แล้วก็จะมีคลิปสาระความรู้แบบนี้มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ สำหรับวันนี้ Smile Farm ก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม